นี่เป็นวิธีที่เจ้าขอบคุณข้าเช่นนั้นหรือ หากเจ้ายังไม่หยุดพูด ข้าจะต่อยเจ้าอีกสักสองสามทีดีหรือไม่ พอแล้ว ข้าไม่เอาแล้ว พวกเจ้าเป็นสัตว์ประหลาดชัดๆ ข้าเป็นถึงนักรบผู้สง่างาม แต่ข้ากลับถูกทารุณอย่างอนาถ น่าอายชะมัด ตอนที่เจ้ากำลังต่อสู้ เจ้าได้สังเกตเห็นปัญหาในการต่อสู้ของเจ้าหรือไม่ เอ๋ ข้าผิดพลาดเรื่องใด เจ้าแนะนำข้าได้หรือไม่ การป้องกันของเจ้ายังอ่อนแอเกินไป เจ้ามักจะถูกโจมตีแล้วล้มลงก่อน แล้วเจ้าถึงจะโจมตีกลับเพื่อชัยชนะใช่หรือไม่ มันก็จริง ตอนที่ออกจากหมู่บ้านครั้งแรก ข้ามักจะเป็นฝ่ายบุกโจมตี แต่พอช่วงหลังๆ กลับเป็นตัวข้าซะเอง ที่ต้องถูกอัดจนน่วมก่อน ข้าถึงจะมีแรงฮึดสู้ นั่นสินะ พอพูดขึ้นมามันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่ได้เห็นฉิงนิวต่อสู้บ่อยๆ แต่พอคิดดูแล้ว มันก็แปลกมาก ทำไมจะต้องเป็นฝ่ายที่ถูกอัดจนล้มลงก่อน ถึงจะสามารถเอาชนะได้ ฉิงนิวจงจำไว้ ตราบใดที่หมัดของเจ้าแข็งแรงเพียงพอ การโจมตีเจ้าก็จะแข็งแกร่ง และเจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับสิ่งอื่นใด ข้าเข้าใจ ปู่ของข้าแข็งแกร่งมาก เลยไม่เคยเห็นพวกเขาตั้งรับอย่างจริงจัง และพวกเขาก็ไม่เคยสอนข้า เวลานี้มีสองทางเลือก หนึ่ง คือเสริมการป้องกัน ทักษะการป้องกันโดยด่วน หรือสอง เสริมการโจมตีของเจ้าต่อไป ละทิ้งการป้องกันอย่างสมบูรณ์ และต่อสู้เพื่อสังหาร แบบฝึกหัดทั้งสอง ข้าสามารถชี้แนะได้ อันไหนที่มีระดับสูงกว่ากัน พวกคุณปู่เคยบอกกับข้าว่าจะต้องฝึกฝนเส้นทางนั้นให้แข็งแกร่งที่สุด และมีระดับสูงที่สุด นี่เป็นการป้องกัน ด่านแรกของการฝึกระดับสูงสุด ซึ่งเกิดขึ้นจากเสาที่ซวนหวู่ทิ้งไว้จากการซ่อมแซมท้องฟ้า ข้อเสียคือมันมีหนทางที่ยาวไกล และแบบฝึกหัดเข้าใจยาก แต่ด้วยความมุ่งมั่นของเจ้าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อีกอย่างเจ้าจะต้องโจมตีและการป้องกันในแบบฝึกหัดนี้ ถือเป็นข้อห้าม แต่ทายาทของตระกูลหงของพวกข้ามีวิชานี้แค่ครึ่งเดียว แบบฝึกหัดนี้มันคืออะไรหรอ การฝึกฝนของกิเลน ปอกแขนกิเลนล่าดารา ปู่เคยบอกข้าไว้ว่าเราเท่านั้นที่เป็นคนตัดสินอนาคต เพราะฉะนั้นข้าจะต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้ให้ได้ งั้นเรามาเริ่มฝึกฝนกันก่อนเลยแล้วกัน หลังจากนั้นค่อยออกตามหาคริสตัลเลือดมังกร เจ้าอาจจะเจ็บตัวนิดหน่อยนะ อ้า นี่มันสถานที่ต่างเขตแดนอย่างนั้นหรอ?